สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ 14 ข้อ 34 ถึง 35 พระคัมภีร์ตอนนี้เองนะพระเยซูได้พูดถึงว่าเกลือเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกลือเองนั้นหมดรสเค็มไปแล้วเองนั้นเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร หรือก่อที่จะเอาไปทำให้เกิดประโยชน์เองนั้นสิ่งอื่นๆเองนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นถ้อยคำที่พระเยซูเองนั้นได้เตือนสติสำหรับชีวิตของผู้เชื่อว่าผู้เชื่อเองนั้นเมื่อเชื่อในพระเยซูคริสต์เราก็เป็นดังเกลือของพระองค์ใช่ไหมครับเพื่อพระองค์จะทรงโปรดใช้ในการที่เราเองนั้นจะไปเป็นพรให้กับผู้อื่นก่อให้เกิดสิ่งดี แต่ถ้าเกิดชีวิตของเราเองนั้นเนี่ยเป็นเหมือนเกลือที่หมดรสเค็ม ก็คือว่าเป็นเหมือนเป็นคริสเตียนที่ปราศจากความเชื่อในพระเจ้า หรือไม่ได้มีคุณสมบัติของการเป็นผู้เชื่อที่แท้จริง สิ่งนี้เราเองนั้นก็จะเป็นเหมือนกับเกลือที่ หมดรสเค็ม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเองนั้นต้องระมัดระวังคือว่า อย่าให้ชีวิตของเราเองนั้นเป็นเพียงแต่คริสเตียนภายนอก นะฉลากเป็นคริสเตียน แต่คุณสมบัติภายในชีวิตของเราเองนั้นกลับไม่ได้เป็นคริสเตียนคือผู้ที่เชื่อติดตามองค์พระเยซูคริสต์และคือผู้ที่รักษาบรรดาถ้อยคำของพระองค์คุณลักษณะชีวิตของคริสเตียนเองนั้นเนี่ยมันสำคัญยิ่งกว่าคำที่บอกว่าเราคือคริสเตียน เพราะว่าคำที่บอกว่าเราคือคริสเตียนเองนั้นควรที่จะมาจากลักษณะชีวิตของเราที่เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์จึงถูกขนานนามว่าคริสเตียน เพราะฉะนั้นเองหนุนใจพี่น้องนะครับที่เราเองนั้นจะรักษาชีวิตของเรารักษาคุณลักษณะชีวิตของการเป็นผู้ที่เดินติดตามองค์พระเยซูคริสต์เพื่อเราจะเป็นเกลือที่ไม่หมดรสเค็มและเป็นเกลือที่จะทำการดีของพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ